สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของนิเคอิเช้านิเคอิธรรมดานะคะไม่ใช่ วี ไอ พี นะ เช้ากับบ่ายนะคะตัวเด่นก็คือแปดกับหกตัวกันตัวรองก็คือห้ากับเจ็ดนะคะ แปดศูนย์ก็รูดแปดเลยเนาะหกก็หกศูนย์หกสองหกสามหกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้า หรือจะซื้อตัวที่เราติ๊กติ๊กติ๊กไว้ก็ได้นะสามตัวก็สามหกศูนย์หกแปด หนึ่งศูนย์สองห้าเจ็ดหกแปดหกแปดศูนย์ หกเก้าสามสามห้าแปดที่จริงเราให้รูด ห้าหกแปดเด้อสามตัวนี้ ทั้งนิเคอิเช้านิเคอิบ่ายเลยเด้อ ของเราก็เข้าห้าแปดกับเจ็ดหกนะนิเคอิเช้า ต่อมานิเคอิบ่ายของเรานี่เข้าสามตัวตรงๆเลยหกห้าศูนย์กับห้าศูนย์ บ่ายที่จริงมันก็เหมือนกันกับเช้าเลยเนาะห้ากับแปดแต่เรามาเพิ่มสามกับหนึ่งสามกับเก้าให้นะ ก็รูดสามเก้าก็คือเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ห้าก็ถ้าจะรูดห้าก็รูดห้าถ้าจะรูดแปดก็รูดแปดนะคะ ให้ดูสามตัวท้ายเป็นหลักเด้อ ให้ดูเลขท้ายสามตัวเป็นหลัก สามเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าห้าสามเก้าห้าหกเก้าแปดหกหกแปดศูนย์ศูนย์หกแปดศูนย์หก สามหนึ่งห้า อีรอบนี้เราก็ให้ถูกรางวัลถูกเลขท้ายสามตัวอีกเด้อ ถูกสามตัวตรงๆสองตัวบนล่างเด้อให้เข้าตรงๆอีกนะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะให้ถูกสามตัวตรงๆทั้ง ทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อสองตัวบนล่างเช้าบ่ายนะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ ทำคลิปออกมาก็ทำมาเต็มที่แล้วไม่อยากให้เพื่อนเสียตังค์เด้ออยากให้ตังค์ได้อยากให้ได้ตังค์ทุกวันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนค่ะ ช่วงนี้เราทำคลิปน้อยเวลาเราไม่ค่อยมีเนาะ เพราะกลุ่มหุ้นของเรานี่ไม่มีหลุดเด้อ รอติดตาม หุ้นสามรัฐกับ ดาวโจนส์เด้อของเราก็ไม่เคยหลุดนะคะ เพราะเราจะเล่นแต่หุ้นแล้วต่อไปนี้อีกตัวธรรมดาเราไม่เล่นแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ